หากศัตรูมีชุดเกราะที่แข็งแกร่ง เราควรจะเอาปืนอะไรไปยิงดีครับ mp5 กระสุนเจาะเนื้อนั่นคือคำตอบครับ สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านอยู่ผม gongza ครับไว้ในเกม Arena Breakout Infinite กันอีกแล้วนะครับ ก็ตามชื่อคลิปครับวันนี้ครับเราจะเอา mp5 นะครับใส่กระสุนตัวนี้มากระสุนดำๆเป็นกระสุนดำนะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นกระสุนที่เอาไว้เจาะเนื้อก็คือกระบอกนี้เนี่ยจะเน้นในการยิงขายิงแขนศัตรู คือกรงเกราะไม่ต้องสนใจ เน้นยิงขายิงแขนบอกเลยว่า damage แรงมากครับ มาดูว่าวันนี้จะเดือดขนาดไหนก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและ Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Arena Breakout ด้วยนะครับ โดยใช้เพียง UID นะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ราคาตามภาพนี้เลยครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนครับผม และนอกจากนั้นนะครับ ยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ ซึ่งกระบอกนี้ถ้าจะเล่นก็ต้องเล่นพวกแบบจุดใกล้ๆเนาะก็ด่านฟาร์มเล่นโมเตลน่าจะเป็นจุดที่ตอบโจทย์สุดนะครับ ไปครับ let's go auto match ด้วยมา วันนี้เรามาโซโล่ฮะ แต่โซโล่ชิวๆมันจะชิวเกินไปฮะ เอาใครก็ไม่รู้มาด้วยแล้วกัน ไม่ฮะ มีตี้มาโหแล้วตี้ผม ของเต็มจัดมาครับ เกิดตรงนี้ด้วย ข้างหน้ามีคนเกิดหรือเปล่าฮะ มีคนเกิดต้องมีคนวิ่งผ่านฮะ มีเปล่า วิ่งมาแล้ว ซึ่งสาย MP5 นี่ก็จะวิ่งไวๆหน่อยนะครับ แต่เจอคนอย่าไปคิดเยอะครับ ยิงขาไว้ก่อน นี่มีเพื่อนมาด้วยฮะ เพื่อนนี่มาปืนพกกับลูกซองเลยนะฮะ สายชิวสายชิว จริงๆเราควรวิ่งเข้า hotel ครับ น่าจะเล่นได้ที่สุดละผมลืมติดเลเซอร์มาด้วยว่ะ ติ๊กไว้ก่อน ติ๊กโมเตลไว้เผื่อเพื่อนไปด้วยกัน ไปเพื่อน let's go to motel ยิงแทบจะ no damage <laughs> ก็มันเป็นปืนยิงระยะใกล้นะฮะ ไปยิงระยะไกลก็จะลำบากนิดนึงนะครับ reload ก่อนแล้วกัน ข้างในมีคนนะจ๊ะ เพื่อนเราวิ่งใส่เลยครับ ถือปืนพกด้วย มีบอทฮะ โอเคครับ เราขึ้นเลย เรามาก่อนได้เปรียบ วิ่งใส่ก่อนฮะ มีเปล่า บอทเกิดปะ เสียงเหมือนเสียงบอทเกิดเลยข้างล่าง ศัตรูน่าอยู่ข้างล่างปะโอ้ผมว่าบอทน่าจะเกิดฮะ น่าจะมีบอสเกิด นั่นไงล่ะ <laughs> บอสเกิดจริงๆด้วย เฮ้ยเพื่อนจะวิ่งชนกัน เพื่อนปืนพกยิง ข้างนอกมีคนมา มีคนมาฮะ แล้วคนยิงเลยปะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยมุมนี้ มันต้องใกล้กว่านี้ใช่ไหม โอเคคิวก่อน มาแน่อุ้ยเพื่อนล้มอุ้ย ล้มไปหนึ่งล้มไปหนึ่งตาย reload อุ้ยแรงอยู่นะ มีคนเข้ามา ตาย reload น่าจะมีอีกตัว เอาฮิวก่อน เราต้องเต็มไว้ก่อนฮะ น่าจะมีตัวอีก อย่าอ้อมมาก็พอเพื่อน นี่เสียงบอทหรือคนวะ ผมไม่มั่นใจนะ เสียงนี้น่าจะเป็นคน อยู่ไหนเอ่ย โอเคหมด สวย เหมือนจะมาอีกนะ โอ้ ดูเดือดอยู่ เหมือนจะมีคนมาหรือเปล่า เอาแม็กให้เต็มก่อนนะ ดูของอยู่ ตายอีกหนึ่ง โอเค อุ้ยโหดอยู่นะ ปืนสายลูดจริงอ่ะคือใส่เกราะอะไรมาช่างเลยครับผมกดค้างไว้ <laughs> สุดอยู่สุดอยู่ได้อยู่ฮะตัวอันนี้ตัวท้ายปะอันนี้คนหรือบอท อ๋อนี่บอทนะ ก็นึกว่าคน <laughs> แหมเดินมาให้ยิงใช่ ยังมีบอทอยู่นะ ฟังจากเสียงนะฮะอันนี้เพื่อนเราใช่ไหม ใช่ฮะเพื่อนเราที่แตกโหกระสุนหมดเลยนะเนี่ยใช้ <laughs> ยิงจนหมดเลย50นัดกับอีกหนึ่งแม็กโหเป็นปืนที่ ใช้กระสุนเยอะเหมือนกัน โว้กงกล่องยังไม่เปิดเลยครับ ต้องเล่นในโมเตลจริงนะโมเตลคือแบบเห็นเลยว่าแบบ <laughs> ได้ยิงแน่นอน อู้ MPX ว่ะ เก็บปืนไปครับอันนี้แม็กดีอยู่ กินน้ำก่อนจะได้เคลียร์พื้นที่ แม็กนี้ถือว่าใช้ได้ฮะเอาไว้เล่นได้ไว้เล่นได้ เสียงคนขึ้นมา หรือเปล่า ไม่ใช่เสียงเพื่อนวิ่งนะเพื่อนเราเจอซ้ายปะ ไม่ใช่เสียงเพื่อนนะเมื่อกี้ ดูจากของแล้วอุ๊ย โอเค ก็ว่าเสียงคนเดินแล้วเพื่อนเรารอดมาได้ไงวะ ไม่น่าเชื่อจัด <laughs> เพื่อนรอดได้ไงอ่ะโอเค reload มา ยิงไปเยอะอยู่เมื่อกี้ อันนี้น่าจะเป็นบอทที่เกิดมาละวิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งเข้ามาฮะ ไหวไหมเพื่อน ได้ปะ ตาย เหมือนมีคนขึ้นมาอีกอะยังมีคนอยู่นะ ตรงนี้ตายไปละ โอ้บ้าไม่ตายอีก ต้องออกละต้องออกฝั่งขวาละ อ้าวเพื่อนตาย น่าจะต้องออกแล้วล่ะ ผมย้ายไปออกทางอื่นดีกว่าฮะทางนี้น่าจะไม่ไหวมันน่าจะดักเราอยู่ ระยะนี้เป็น AK ดีกว่า ตาย ตัวนั้นน่าจะเก็บของเพื่อนเราอยู่เราออกได้เลยฮะ เพื่อนเราคงช่วยนายไม่ได้มีบอทอีก โอ้ย ตาย บอทอยู่ซ้ายบน สรุปว่ากลายเป็นเล่นกดมาคนเดียวอีกแล้ว <laughs> โอเค ตรงนี้แม็กโอ้ตรงนี้ magazine เยอะอยู่ ปืนแล้ววะเพื่อน ไหนวะ หลังยิงมา ข้างหลังเนี่ยคนแน่นอน โอเค โอ๊ยมี snipe ยิงมาอีกเหรอ ไม่ใช่ snipe โอ้ my god ทางหน้าทางหลังเลยเว้ย จะรอดไหมให้ทาย ตาย โอเค เลือดจะหมดแล้วเนี่ย น่าจะคนนะอย่างนี้โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ลงก่อน ปืนมันดีอยู่ เสียวข้างบนยิงเหมือนกันแต่ผมต้องอ้อมแล้วว่าแล้วยิงด้วย เห็นมุมมาละ ศูนย์หมดโอ้โหสุดยอด <laughs> ข้างในมีคนอีก โดนทุกทางจัดเลยเว้ย ต้องเข้าข้างในอย่างเดียว โอเค ตามมาละเพื่อน <laughs> โอ้โหโดนแบบ ไม่หยุดต้องเข้ามาแอบผ่าก่อนผ่าหมดแล้วด้วยฮะ เลือดเหลือ351ละตรงนี้จำได้มีผ่าอยู่นะ เพราะว่าผมก็หลายตัวอยู่ที่ไม่ได้เก็บผ่ามานี่ไงผ่าเพื่อน สรุปกลับมาได้ใช้ยาเพื่อนหมดเลย <laughs> ใช้หน่อยนะเพื่อน มีคนมาหนึ่งตัว เสียงมันจะมาเอาเราครับดังนั้นเราวิ่งไปก่อน อยู่ข้างนอกนี่แหละข้างล่างเราเนี่ยแหละ ถอดทางนี้ก็น่าจะทัน เอาเลยเพื่อนอยากมาล่าก็มา พอได้ยินเสียงก็วิ่งเข้ามานะ มีบอทข้างบนปล่อยมันไปฮะ ไอตัวเมื่อกี้น่าจะไล่ล่าเราอยู่ หวังว่าจะไม่เจอมันเอาสไนมาไล่ยิงข้างหลังนะไม่เอานะเพื่อน <laughs> เพราะว่าปืนเราสู้ระยะไกลไม่ไหวกระสุนหมดแล้วด้วยครับ MP5 เรา มีเสียงบอทอีกเหรอ ตายไปโอเค ตกใจนึกว่ายังมีคนเล่นบอทอยู่แต่ตอนนี้คนเล่นบอทก็ไม่น่าเกิดละหมดเวลาแล้วครับเพราะว่า10 นาทีละ แต่เมื่อกี้น่าจะเจอทั้งคนทั้งบอทแล้วแต่ตัวเมื่อกี้น่าจะคนนะผมว่า แต่ไม่น่าจะเป็นบอทเหมือนกันเพราะว่า มันเกิดตรงนั้นด้วยฮะ แต่ก็เป็นไปทั้งสองอย่างครับแต่เป็นไปได้ว่าตอนนี้คือเรารอดก็แค่นี้ก็พอแล้วฮะ <laughs> แต่มันยิงมันมากนะ MP5 เนี่ยเดือดเดือดแบบเดือดจัดๆเลยอะคือแบบ กดปลื้ดปราดปลื้ดปราดมากเลยอะ คือเกาะไม่ต้องสนฮะเน้นยิงขาครับผม เรียบร้อยครับออกมาได้ฮะ130,000ครับยิงบอทไป14ยิงคนไป3คนดูเดือดจัด ได้มา130,000ครับถือว่าดูเดือดครับไม่แต่เพื่อนเราไปหมดเลย <laughs> ฮิวอะไรเรียบร้อยครับลุยกันต่อกำลังเดือดเลย รอบนี้ผมเอาไป3เลยแล้วกันฮะ <laughs> กระสุนไม่พอ <laughs> แล้วรอบนี้มาลุยกันต่อมาคนเดียวด้วยครับพี่ชาย <laughs> โอ้โหเราจะไปโฮเทลตันไหมเนี่ย มีคนยิงทางด้านขวาแต่ฝั่งนี้ไม่รู้มีคนหรือเปล่านะ location ผมเข้าไปคือโอกาสตายสูงมากนะฮะกล่องเปิดแล้วด้วยมีคนแน่นอนฮะ ข้างหน้าเรามีตัวหนึ่ง มีบอทนะฮะ มีคนมาข้างหน้า ข้างหน้าเลยเนี่ย ฟาร์มอยู่ครับ ตาย โอเค น่าจะยังมีอยู่นะ โอ้โหปืน ใส่ศูนย์รอฮะ มีคนเดินขึ้นมา ไม่รู้คนหรือบอท แต่มีขึ้นมา แต่ผมคิดว่าบอทนะ โอเค โหมืดมากเลย ดันมาเพื่อน เล่นยากอยู่ reload ก่อน โอเค ไม่อยากเข้าไปชาร์จเลยว่ะ มุมนี้เสียเปรียบมากเลย มองไม่เห็นครับ แต่เราเล่นแบบไม่รีบได้นะ ถ้าไม่มีบอทอะ เสียงข้างหน้าเลยเนี่ย โอเคครับ ตายครับ อุ๊ย ตายสอง reload โอเค ยังไม่ได้กิน LP ด้วยคือผมกะว่าให้เขายิงบอทก่อนนะ โอเค รอเลยครับ ข้างหน้าเลยเนี่ย โอเค โดนอย่างนี้อีก โอ้เกือบตาย สุนหมด รีโหลด ปักยาก่อน ผมลำบากอยู่อะ ใส่ตัว น่าจะมีอีกนะ รีโหลดอยู่นะ โอ้ จะตาย สุดหมดละ ต้องหนีละ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ปาระเบิดมาด้วย ต้องใส่กระสุนนะกระสุนหมดละ นี่ขนาดเอามา แม็ก50แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมไป ตรงอื่นก่อน ตรงนี้น่าได้อยู่ ถ้ามันดันเข้ามาได้ยินเสียงครับ แล้วมันจะวิ่งเข้ามาหาเราไง ยังยิงกันอยู่เลยนะข้างบนน่ะกระสุนก็จะหมดแล้วนะเนี่ย ยิงไปหมดแล้วฮะ <laughs> ยิงแบบเดือดจัดๆเลยเมื่อกี้ แต่ตายเยอะนะ แต่ว่าการจะขึ้นไปชาร์จน่าจะยากมากแล้วอะผมอะ ลองหากระสุนสักหน่อย พอได้กระสุน mp5 มา ใส่หมดแล้ว ตอนนี้กระสุนคงกระสุนขาว ยังอยู่ข้างบนอยู่เลยนะ บ้ายิงไม่ทันอีก ตาย โอเคนอตติ้งนงก็ยังรู้ว่าเรายังอยู่นะ แต่เป็นเซตที่ใช้กระสุนเปลืองจริงนะ อันนี้ยอมรับเลย7+2 ทอง นี่ก็เก็บไปเล่นที่บ้านได้ เก็บไว้ขายอะ <laughs> เก็บไว้ใช้ที่บ้านได้นี้ น่าจะหมด ไม่พอด้วย มีแต่ระเบิดสตันด้วยฮะ ตอนนี้ของหมดละ <laughs> ยิงเดือดจริง นี่ขนาดแบบ ไอ้นี่นะเนี่ย ลงแบบชิวๆนะเนี่ย แต่มาคนเดียวนะฮะ มันก็ไม่มีใครช่วยเรายิงไง แต่เข้าไม่ได้แล้ว ผมบอกเลย มันดักรอละ ลองลูกซองไปใช้แล้วจริง แต่ฟังจากเสียงคือบอทมาฮะ เนี่ยเสียงข้างหน้าหมดเลยฮะหนึ่งตัว ขึ้นได้ปะตรงนี้ ขึ้นได้ โอเค ขึ้นมาเพื่อเพิ่มโอกาสให้เขาได้ยิงเรา ไหนวะ ผมขึ้นไปชาร์จลำบากอยู่ ระเบิด มาไป เข้าไหนปะ มีคนยิงกันอยู่ ข้างหน้ามีคน ประตู บันได โอเค มีอะไรเล่นน้องเพื่อน โอเค AK มา ยังมีคนอยู่เลยน่ะ โอ้ มีเงินออกด้วยเว้ย ข้างในในนู้นยังมีคนกันอยู่เลยนะ ผมไม่อยากไปแบบกระสุนไม่เต็มอ่ะ เดี๋ยว ขอ โหลด magazine ก่อน ยัดแม็กก่อนฮะตอนนี้ <laughs> แค่ไหนก็ต้องใช้แล้วครับ กระสุนหมดละ โอเคเรายัดอันนี้เข้าไป ที่เหลือก็เก็บไม่ได้แล้วฮะ หมดแล้วฮะ โอเค ไป เราจะไปสู้ ตายก็ช่างมันนะ ผมชิล น่าจะเก็บของอิ่มแล้วมั้งผมว่า พอดูจากของที่ดูแล้วไม่น่าเหลือเลยครับ แม้แต่ชิ้นเดียวนี่อะไรเนี่ย โหมาสองทางเลยเหรอ ข้างหน้าเลย โอเค ตัวหนึ่ง กระสุนหมดแล้วเนี่ย น่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งนะ เมื่อกี้ โอเค แม็กสุดท้ายแล้วฮะ สุดท้ายไปสุดท้ายจริงแล้ว ไม่คุณก็ผมแล้วตอนเนี้ยเสิร์ชได้ต่อ โอ้โห ทองปลอม ตาย น่าจะหมดละ ตัวสุดท้ายแล้วครับ นี่อะไรอ่ะโอ้ ก็โอเคอย่างน้อยก็ มีของม่วงกลับบ้านว่ะโอเคเก็บของเรียบร้อย ตัวสุดท้ายตัวนี้ ที่น่าจะเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้วฮะ น่าจะเคลียร์ของมาให้โอเคเก็บยา น่าจะออกตรงนี้ได้ปะ ได้ฮะ ออกกันดีกว่ายังเก็บมันไม่หมดอีกเหรอ <laughs> ยังเก็บของไม่หมดอีกเหรอแต่ผมนี่กระสุนจะหมดแล้วนะฮะ ยูซี่ โอ้แม็กฟอล โอเค อยู่กันจนเย็นจนค่ำ ตรงนี้ออกได้ปะไม่ได้ต้องออกฝั่งนู้นนี่ผมไม่มียาแก้ปวดแล้วนะถ้ายังมีใครดักอยู่ผมตายแน่นอนนะ <laughs> ตายก็ได้ฮะถ้าจะดักจน6 นาทีสุดท้ายเนี่ยเอาไปเถอะ <laughs> จ่ายเงินออกครับ59 วินาที บอทเหรอ โอเค แม่ลุ้นกันจนวินาทีสุดท้ายครับโอ้โถผมก็ กำลังฟังเสียงเฮ้ยโอเคบอทฮะอย่างเงี้ยบอทแน่นอนอ่ะเพราะมันเดินไม่สนใจเลยถ้าเป็นคนมันต้องหันมาดูละ โอเคเรียบร้อยครับกับ mp5 กระสุน เจาะเนื้อโหดจริง นะครับเรียกได้ว่าเก็บกันแบบรัวๆนะครับรอบนี้ก็ได้ไปทั้งหมด100,000เก็บคนไปทั้งหมด6 คนครับดุเดือดจริงๆนะครับ ก็วันนี้มาโซโล่ด้วยครับก็ดูเดือดเหมือนกันนะครับใครที่โอ้โหแนะนำกันมาขอบคุณจริงลองมาเลยละสนุกมากกดกันแบบรัวๆ โอเควันนี้มานี้กันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ กด sub แชร์ กำลังใจ gongza ด้วยครับสำหรับวันนี้ไว้ทุกคน สวัสดีครับโคตรเดือด